สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel ของ Nillaya Tarot นะคะ ในครั้งนี้จะเป็นการทำนายนะคะ ดวงโดยทั่วไปให้กับผู้ที่เกิดในปีวอกนะคะ ทั้งด้านการงาน การเงิน ความรัก นะคะ จะเป็นยังไงนะคะ โดยรวมทั้งปีเลยสำหรับคนที่เกิดในปีนักษัตริย์วอกนั่นเองนะ ไพ่ที่ เอ่อ เป็นภาพรวมนะคะ ก็จะมีดังนี้นะ เป็นปีแห่งการเริ่มต้นใหม่ นะคะ เป็นการที่เราอาจจะมีการวางแผนวางแผนมานะคะ ในช่วงของปีก่อนๆ แล้วก็อาจจะแบบมันอาจจะยังไม่ได้ดำเนินการอะไรนะคะ อาจจะเป็นการคิด การที่ค่อยๆวางแผนนะคะ ว่าจะเริ่มทำ ปีนี้เป็นโอกาสที่ดีแล้วนะคะ หลายๆคนอาจจะได้เริ่มทำสิ่งใหม่ๆนะคะ แล้วก็มันเหมือนเป็นการเริ่มต้น เป็นโอกาสที่ดีเลยทีเดียว ถ้าใครจะที่จะเริ่มต้นนะคะ ใหม่นะคะ แล้วก็อาจจะเป็นบางทีเราอาจจะเริ่มต้นจากศูนย์เลยก็ได้นะคะ เป็นงานที่แบบว่า เอ่อ เราอาจจะ ยัง คือยังไม่ได้ อาจจะยังไม่ได้เชี่ยวชาญในด้านนั้นโดยตรงก็ได้นะคะ แต่ว่าเรามีใจรักแล้วก็เราอยากที่จะ ทำอะไรที่มันเป็นอิสระนะคะ โดยเฉพาะใครที่จะเริ่มงานที่แบบเหมือนเป็นงานของตัวเอง มีความเป็นอิสระในตัวเองนะคะ คุณอาจจะแบบ เกี่ยวข้องหรือว่าอยากที่จะมีในเรื่องของการเดินทางด้วยนะ ก็ถือเป็นโอกาสที่ดีนะคะสำหรับการเริ่มต้นในปีนี้นะคะ ต่อไปมีอะไรบ้างนะคะ เป็นเรื่องของการที่คุณอาจจะเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเรื่องของการต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างนะคะ การตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวเนาะ ที่จะ อาจจะเป็นในเรื่องของการ จัดระบบนะคะ ในเรื่องของครอบครัวใหม่นะคะ หรือว่าวางทิศทางว่าอยากให้ครอบครัวมีความมั่นคงขึ้นนะคะ หรือหลายคนอาจจะแบบ ตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องของการงานก็ได้นะ ในช่วงของปลายปลายปีที่จะโดดเด่นก็จะมีการตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งนะคะ จะมี สิ่งดีๆหลายๆอย่างเข้ามานะคะ ถ้าเป็นงานเนี่ยก็อาจจะมีงานหลายชิ้นหลายตัวเข้ามาให้เราได้เลือกนะคะ แล้วมันก็จะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะ แต่ว่ามัน มันมีหลายอย่างไง เราอาจจะแบบว่าต้องใช้การตัดสินใจที่มันค่อนข้างจะมั่นคงนะคะ แล้วก็ต้องการตัดสินใจที่แน่วแน่นิดนึง ไม่งั้นเราจะเกิดอาการลังเลใจได้นะคะ ว่าเออจะทำอะไรดีหรือแม้แต่ในเรื่องของ มันเป็นทางเลือกเข้ามานะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของความรักก็ได้ บางคนอาจจะต้องตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องราวของความรักนะคะ แต่โดยภาพรวมเนี่ย ถ้าในปีนี้นะคะ ถามว่าเรื่องงานดีไหม งานเนี่ยน่าจะดีกว่าปีก่อนๆนะคะ เพราะว่าใครที่แบบว่าต้องการแบบ ทำงานฟรีแลนซ์นะคะ ทำงานของตัวเองอะไรเงี้ย งานก็จะเข้ามาเรื่อยๆนะ ให้เราได้สะสาง ให้เราได้ทำ ซึ่งมันก็ถือว่าเป็นการดี เพราะว่าก็มาพร้อมกับเงินนั่นเองนะคะ แล้วก็ เรื่องของคนรักบางทีเราทำงานมากเกินไปนะคะ บางทีเนี่ยอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้คนรักเนี่ยก็จะมีอาการคิดถึงกันบ้างเหมือนกันนะ นี่ก็โดยโดยภาพรวมนะคะ ทีนี้ลองไปดูว่า ในแต่ละด้านเนี่ยนะคะ มัน มี ในเรื่องของ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกอะไรบ้างนะคะ มีปัญหาอุปสรรคอะไรไหม หรือว่ามีสิ่งดีๆอะไรนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการงานก่อนละกัน ขอทราบการงานของชาวปีวอกนะคะ ที่โดดเด่นในปีนี้คืออะไรเอ่ย คิงเหรียญ The Tower สองดาบ และสิบไม้นะคะ โอเค เรื่องการงานก็อาจจะต้องอยู่ในภาวะที่ต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างเหมือนกันแหละนะคะ ด้วยบางทีเราก็ ต้องการความมั่นคงในเรื่องของการเงินด้วยนะคะ แล้วก็ เราอาจจะมีภาระหน้าที่ที่ต้องแบกรับอะไรหลายๆอย่างนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะตัดสินใจในเรื่องของการงานนะคะ ในปีนี้เข้ามานะ ถ้าหากว่า มันมีอะไรที่ดูเหมือนการงานจะไม่ค่อยมั่นคงเนี่ย ก็ขอให้เราตัดสินใจให้รอบคอบนะคะ แล้วก็เหมือนเราต้องสู้อดทนนะมันถึงจะไปได้นะคะ สู้อดทนแล้วก็อาจจะหนักหรือเหนื่อยนิดนึงก็ก็เหมือนต้องสู้ต่อไปนั่นเองนะคะ ทีนี้ไปดูเรื่องการเงินนะคะ มีอะไรที่โดดเด่นในปีนี้ เป็นการเฉพาะบ้างไหมนะคะ ด้านการเงินของชาวปีวอกนะคะ เรามาดูด้านการเงินกัน เจ็ดถ้วยเข้ามานะคะ ก็อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของค่าใช้จ่ายนะคะ การ อาจจะมีภาระค่าใช้จ่ายโดยเฉพาะการใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งฟุ่มเฟือยนะคะ หรือว่าสิ่งไม่จำเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะ ถ้าตัดได้ก็ตัดเพราะว่ามันจะ เอ่อ มันอาจจะมีผลต่อ ภาวะการเงินของเราอะนะ ถ้าเราอยากจะมีการเงินที่มั่นคงเนี่ยค่ะ แล้วก็การเงินเนี่ยก็ต้องระวังว่าในเรื่องของการ ทำ สัญญาทางด้านการเงินอะไรอย่างนี้นะคะ ต้องรอบคอบนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันอาจจะมีสิทธิ์ว่าอาจจะมีเรื่องของการเอารัดเอาเปรียบทางด้านการเงินได้เหมือนกันนะ แต่ว่าในที่สุดการเงินก็สามารถที่จะแก้ไขแล้วก็คลี่คลายไปได้นะคะ โดยเฉพาะในช่วงของปลายปีนั่นเอง ทีนี้เรามาดู ความรักกันบ้างนะคะ ความรักในปี หกสี่ ของชาวปีวอกเนี่ย ภาพรวมจะเป็นอย่างไงนะคะ หรือว่ามีอะไรที่โดดเด่นเป็นพิเศษบ้าง ในเรื่องความรักของชาวปีวอก ความรักนะคะ มีไพ่ Page of Wands มีในเรื่องของการเริ่มต้นใหม่ๆนะคะ ความรัก ความมี passion นะ ถ้าใคร เอ่อ เอ่อถ้าใครเป็นโสดนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนโสด หรือว่าคนที่เอ่อเลิกรานะคะ กับ อดีตมาแล้วเนี่ยนะคะ คุณจะได้เริ่มต้นความรักครั้งใหม่นะคะ คุณจะได้พบกับลักษณะของ Soulmate Twin Flame หรือว่าคนที่เป็นคู่ของคุณนะคะ Four of Wands เอ่อ คุณจะค่อนข้างมีความสุขกับเรื่องราวของความรักดีทีเดียวนะ อาจจะมีการใช้เวลาร่วมกันต่างๆนะคะ หรือแม้แต่คู่รักกันแล้วเนี่ยเหมือนมีโอกาสได้กลับมารักกันใหม่ ได้ เอ่อ ใช้โมเมนต์ดีๆร่วมกันหวานแหววนะคะ อืม สิบเหรียญเนี่ยค่ะ ใครที่อยู่เป็นครอบครัวเนี่ยจะค่อนข้างมั่นคงนะ ช่วยกันสร้างฐานะช่วยแบบ ดูแลกัน แล้วก็สร้างในเรื่องของการเงินในเรื่องของ อ่า บางคนอาจจะมีในเรื่องของบุตรบริวารลูกหลานอะไรเงี้ยนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะมีความสุข happy นะคะ โดยภาพรวมแต่ว่ามันก็อาจจะมีภาระของการรู้สึกเหนื่อยนิดนึงนะคะ Nine of Wands อาจจะแบบว่าด้วย การที่เราต้อง ทำงานหนักขึ้นหรืออะไรขึ้นนะคะ เพื่อให้ครอบครัวที่มั่นคง รวมไปถึงว่า ถ้าปัญหาเนี่ยนะคะ พยายามทำจิตใจให้สบายอย่าไปคิดมาก เพราะว่าอาจจะมีเรื่องภาวะการความหวาดระแวงหึงหวงหรือหือหึงหวงเข้ามาได้นะคะ ตรงนี้เนี่ยก็อาจจะต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนั่นเองในเรื่องของการงานนะคะ ทีนี้เรามาดูเรามี Oracle นะคะ เพื่อที่จะมาให้คำแนะนำหรือบอกอะไรเพิ่มเติมกับ ผู้ที่เกิดในปีวอกกันในปี หกสี่ นะคะ อ่า Oracle นะคะของ Energy เขาบอกอะไรเอ่ย The World โอเค The World เป็นไพ่ที่ดีนะคะ เป็นการที่แบบ บางทีเป็นปีของการเริ่มต้นใหม่ๆนะนะคะ จะโดดเด่นมากๆเลย ใครที่จบกับวงจรเก่าๆ แล้วมาสู่การเริ่มต้นของวงจรใหม่ๆ ไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะ จะประสบความสำเร็จโดยเฉพาะด้านการงานนะคะ ถ้าจะอยากสำเร็จนะคะ ให้เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับในเรื่องของ สื่อโซเชียลเทคโนโลยีนะคะ เกี่ยวกับโลกเกี่ยวกับภาษาอะไรต่างๆเนี่ยคุณจะได้รับความสำเร็จอย่างดีการคิดริเริ่มอะไรใหม่ๆนะคะ จะเป็นไปในทิศทางที่ดีมากๆเลย นี้เราลองไปดูนะคะว่าแฟรี่อยากจะมาบอกอะไรเพิ่มเติมบ้าง เขาบอกว่า walk away นะคะ leave the unhealthy situation and enjoy the new doors that open as result ก็คือคุณอาจจะมีการที่จะต้องเดินออกมาจากสิ่งเก่าๆที่แบบว่าหนึ่งมันอาจจะไม่ตอบโจทย์เนาะหรือสองมันเป็นลักษณะของ unhealthy situation อะไรที่มันแบบว่า มันมันไม่ค่อยดีนะคะ เป็นพลังงานลบๆอะอย่างเช่นเอ่อถ้าสมมุติว่า งานเก่าที่มันมันเรา รู้สึกว่ามันไม่ไหวจริงๆ หรือว่าเราถึงเวลาที่จะต้องเดินออกมาเนี่ยนะคะ มันก็อาจจะจำเป็นต้องเดินออกมา แล้วก็เพื่อก้าวไปสู่สิ่งใหม่ๆ new doors นะคะ ประตูบานใหม่นั่นเองนะ แล้วผลสุดท้ายเนี่ยคุณจะรู้สึก happy กับมันนะคะ enjoy the new door นั่นเองนะ ก็อย่าไปกลัวนะ การที่จะต้องเดินออกมาจากสิ่งที่เป็น toxic สิ่งที่เป็นความทุกข์ความเศร้าความเครียดอะไรต่างๆนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของ energy นะคะของสิ่งที่เป็นลบแล้วก็ความเครียดทั้งหลายเนี่ยนะคะ พยายามเดินออกมาจากสิ่งนั้นคุณจะพบความสุขมากขึ้นนั่นเอง ลองมาดู Oracle เพิ่มเติมอีกนะคะ ว่า สิ่งที่อยากบอกกับชาวปีวอก ในปี หกสี่ มีอะไร อันนี้เป็นไพ่ heal นะคะ heal yourself วิธีที่จะ heal ตัวเองนะ ของชาวปีวอกเนี่ย Self sabotage อันนี้นะคะก็ letting go ก็คือเดินออกมานะคะ จากสิ่งที่มันเป็นพิษแล้วก็ทำร้ายจิตใจตัวเองอันนี้ก็คือแบบไพ่ใบเดียวกันเลย เป็นปีแห่งการเริ่มต้นใหม่ของคุณแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นอะไรที่ทำให้คุณเป็นทุกข์นะคะ ให้เดินออกมานะคะ หรือว่าปล่อยทิ้งมันไปนะคะ ปลดปล่อยตัวเองออกมานะคะ จะดีที่สุดนะ ต้องต้องเคลียร์พลังงานของตัวเราให้ได้ก่อนนะ แล้วแล้วก็เริ่มต้นชีวิตใหม่ เริ่มต้นสิ่งใหม่นั่นเองนะคะ เราไปดูตัว Keeper กันนะคะ อยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมอีกบ้างนะคะ change เนี่ยค่ะ มีในเรื่องของความเปลี่ยนแปลงแน่ในปีนี้นะคะ การเปลี่ยนแปลงในชีวิตคุณ การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ community <coughs> คุณอาจจะได้เข้าไปสู่สังคมใหม่ๆนะคะ หรือว่าสังคมแวดล้อมค่อนข้างที่จะมีอิทธิพลกับตัวคุณนะคะ message คุณอาจจะได้รับข้อความอะไรบางอย่างใครที่รอคอยเกี่ยวกับเรื่องของข้อความนะคะคุณจะมี message นะคะ ข้อความที่จะมาบอกถึงคุณนะคะ อาจจะเป็นเรื่องราวของคนในชุมชนก็ได้ หรือว่าข้อความจากคนรักก็ตามนั่นเอง นี้เราลองมาดูนะคะ สิ่งที่ดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณชาวปีวอกคืออะไร สิ่งดีๆสำหรับชาวปีวอกนะคะ ก็คือ purify อืม freedom potential คุณมีศักยภาพนะคะ ที่จะเริ่มต้นสิ่งดีๆในปีนี้อย่างแน่นอนนะคะ ขอให้คุณมีอิสระในตัวเองมากพอนะคะ มีอิสระทางความคิดนะคะ ปลดปล่อยตัวเองออกมานะคะ ให้เป็นอิสระจากสิ่งที่เป็นความทุกข์ ความเศร้า ความเครียด ความหม่นหมอง ความวิตกกังวลคิดมากนะคะ purify it คือทำให้มันแบบว่าทำจิตใจให้สุขสงบนะคะ ทำทุกอย่างให้มันแบบเป็นสิ่งใหม่นะคะ ล้างสิ่งไม่ดีออกไปนะคะ แล้วก็ทำให้พลังงานตัวเองเนี่ยเป็นพลังงานที่บริสุทธิ์นะคะ แล้วก็คิดในสิ่งที่ดี คุณก็จะมีโชคดีแล้วก็มีความสุขตลอดปีนั่นเอง นี่ก็คือทั้งหมดของชาวปีวอกนะคะ อย่าลืมสำหรับการกดติดตาม subscribe like share แล้วก็คอมเมนต์ใน channel ของ Nillaya Tarot ด้วยนะคะ เอาละก็ไว้พบกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับครั้งนี้ขอบคุณมากแล้วก็สวัสดีค่ะ